สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผม PRAMJ9 กันอีกเช่นเคยนะครับก็ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมก็เป็นกิจกรรมขอพรจากเทพเจ้านะครับผมก็คือผมไม่ได้เล่นนะไม่ได้เอานะครับสำหรับอีเวนต์นี้เพราะว่า เปลืองของเกินไปนะถ้าจะเล่นมันไม่ได้ไม่คุ้มนะ ถึงมันจะมีตีบอสก็ตามผมก็ไม่เล่นนะครับผมเพราะว่าผมรู้ชะตากรรมของผมว่าผมก็เกลืออยู่แล้วนะ ก็เลยไม่เล่นนะครับผมแต่แลกแต่ใบนี้อย่างเดียวนะครับ ผมแลกแต่ใบสีเขียวอย่างเดียวนะเพื่อเอาถังนะครับผมแค่นั้นแล้วก็หนึ่งดาวส้มพวกนี้ก็จะเปิดเอาตัวละครเพื่อมาแลกนะครับผม แลกเอาดาวส้มนะก็ยังดีนะครับผมได้ทั้งหมดหกตัวนะก็ คุ้มครับผม ถึงมันจะมีกิจกรรมเปิดแลกตัวละครก็ตามนะครับผมผมก็ไม่เล่นอยู่ดีนะ เพราะผมมองว่ายังไงผมก็เกลือ ขอข้ามแล้วกันสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผม ก็สำหรับอีเวนต์นี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมนั่นก็คือ ล่าขุมทรัพย์ใต้ทะเลลึกนะครับผมก็มีคนขอมานะครับผมจัดให้ครับผมส่วนคำแปลด่านต่างๆเนี่ยผมแปลไว้แล้วนะครับผมอยู่ที่เพจของผมเองนะแต่ละด่านคือผมแปลไว้หมดแล้วนะครับก็ใครที่จะไปดูก็ไปดูกันได้นะครับผมที่เพจของผมเองนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน สำหรับคนที่ถามมานะครับผม โอเคครับก่อนไปล่าสมบัติเนี่ยเดี๋ยวขอไปตีวอลก่อนนะครับผมวอลแคนนะครับได้ลงกับเขาอยู่ครับรอบนี้ ตอนนี้แต้มไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับผม ตีไปห้าไม้นะครับผมได้มาสิบสองดาวฝั่งเขาตีสี่ไม้ได้สิบเอ็ดดาวนะครับผม บ้านเราอยู่ลำดับที่เจ็ดครับเดี๋ยวเราไปดูลำดับที่เจ็ดก่อนนะครับผมว่าเขาใช้ตัวอะไร อ๋อน่าจะกินหมูนะครับผมเขาใช้โซโลแล้วก็เนเนโกะนะครับผมเพื่อเฝ้าบ้านนะ เซตนี้ขอเอานี่ออกแล้วกัน ใส่รอดีกว่านะครับผมรอแรงกว่านะครับผมแล้วก็นี่เลยเซตนี้ จินเบก็เล่นได้นะครับผม เอาจินเบดีไหมเนี่ย เอานี้ดีกว่าเพื่อไป stun ฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ให้เนโกะมันใช้ skill เยอะเกินไปนะ เปิดมาเอาก่อนเลยครับผมเรียบร้อยตัวละครผมหายหมดแน่นอน ตู้มเข้าไปล่วงไปแล้วหนึ่งตัวสำหรับโซโลของเรา โคตรแรงนะครับผมโซโลฝั่งเขานะ รอแล้วติไปไม่เข้าเลย โอ้โหน่าจะได้ดาวเดียวสองดาวนะครับผม แรงมากครับผมสำหรับโซโลฝั่งตรงนั้นนะน่าจะอัพมาเต็มนะครับผม เดี๋ยวไปดู damage กันดูโซโลเขาโคตรแรงครับ ก็ได้สองดาวครับผม ไม่เป็นไรก็ยังดีปะดีกว่าไม่ได้สักดาวนะจ๊ะ บาดผมยังไม่โดนตีนะผมผมใส่เป็นเจ็ดนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปล่าคุ้มทรัพย์กันต่อดีกว่านะครับผมก็ผมบอกไปก่อนนะผมล่าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะผมก็เอาไม่สุดนะบอกไปก่อนเพราะว่าตัวละครผมมัน เกินไปจริงๆนะครับผมไอ้บอสนะมันเกินไปนะ ด่านแรกด่านสองเนี่ยน่าจะสำเร็จง่ายๆอยู่นะครับผม มาปุ๊บก็แพ้เลยนะครับผม มีอันนี้นะครับผมมีบากี้แล้วก็ซันจิวินสโมกอยู่ในทีมนะครับผมอ่า ซันจิวินสโมกแล้วก็บากี้นะ โอเค อ่าผ่านแล้ว ก็ด่านที่สองเนี่ยไม่มีสายสีฟ้านะครับผมแล้วก็สายสี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสีทองนะ อ่าใช่ครับผมไม่มีสายสีทองกับสายสีฟ้าอยู่ในทีมนะครับผม สายสีทองกับสายสีฟ้าในตี้เรา มีสีทองเอาออกครับผมใส่โซโลแทน อ่าเสร็จอีกแล้วหนึ่งด่านนะครับผม ด่านที่สามเนี่ยต้องมีคาโปคาโปเน่นะครับผม แก๊งเบสแล้วก็คิดวาโนะนะอยู่ในทีมนะครับผมคาโปเน่คาโปเน่ใส่ก่อน แล้วคิดวาโนะนะ คิดวาโนะคิดวาโนะอยู่ไหนเอ่ย มองไม่เห็นนะครับผมอัพตันอยู่นะอ่าไป ข้ามเลยครับผมไปแบบไวๆ ส่วนไอ แถวที่สามเนี่ยผมยังผ่านไม่ได้เลยนะครับผมก็คือใช้ทักษะความโกรธสี่ครั้งนะครับผม ให้ทีมเราเนี่ยมีสมาชิกสามคนนะครับผมในทีมใช้ความโกรธอย่างน้อยสามสี่ครั้งหรือเปล่าสี่ครั้งนะ ก็คือหาไม่ได้ครับผมมันใช้แค่สองสามครั้งมันแค่นั้นเองก็ชนะแล้วนะ ก็ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวลองให้ดูนะ สองตัวนี้ ว้าย บักซะแล้ว ขอเข้าใหม่ก่อน ขอเวลาสักครู่นะครับผม คลิปนี้อาจจะนานหน่อยแต่ก็มีประโยชน์นะครับผมสำหรับคนที่จะผ่านด่านกิจกรรมนี้นะ โอเคไปด่านที่สี่กันเลยครับยังไงผมก็ไม่ผ่านนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งผมก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะ ด่านที่สี่นะครับผม ไม่มี สมาชิกนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะสายหมัดนะ ไม่มีสายหมัดแล้วก็สายสีฟ้านะครับผมอยู่ในทีมอ่าสายหมัดแล้วก็เอาลูฟี่ออกครับผม แล้วก็ใส่เป็นพวกนี้แทนนะ อ่าไป โอเคนะครับผม ส่วนภารกิจที่สามเนี่ย ผมจำไม่ได้นะว่าให้ทำอะไร ขอดูก่อน ต่อสู้โดยสมาชิกแค่เพียงสองตัวนะครับผมก็เราผ่านอันที่สองแล้ว เราก็ใส่สายหมัดไปเลยครับผม ลูฟี่กับนี่เลย เป็นสายสะท้อนทั้งคู่ทั้งคู่นะครับผม มันก็เลยจะผ่านด่านนี้ง่ายหน่อย อ่า เนี่ยผ่านแล้วครับผม ไปด่านที่ห้ากันต่อครับผม ด่านที่ห้านี่ครับผม ชนะ stage โดย ไม่ต้องใช้สมาชิกชีคนเดียวกันในทีมนะครับผม ก็คือฆ่าเขาไปนะครับผม ผมเอาแค่สองตัวพอ เอาไปเลย อ่า เสร็จแล้วนะครับผม สี่ตัวคือไม่ซ้ำกันนะครับผม แต่ละสายแต่ละสายนะ หรือสองตัวก็ได้นะ ถ้าใครคิดว่า damage เราพอนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับผม ด่านที่หกนะครับผม คือต้องมีโรบินนะครับผม โรบินวาโนะแล้วก็ โอเด้งนะครับผม โรบิน โรบิน อ่า แล้วก็โอเด้งนะ นี่ ป้าย ตรงนี้คือความโกรธอีกแล้วนะครับผมนี่ อันเดิมเลยเหมือนด่านที่ผมไม่ผ่านนะครับผมด่านที่สามก็ผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ไปด่านที่เจ็ดกันต่อนะครับผม ชนะ stage สิบห้ารอบครับไปเลย เอาเซตนี้เลยครับผม ว่าแพ้ เออแพ้ได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมตัวละครเขาโหดเกินไปเราก็ยัดโซโลไปเลยครับผม นี่นี่นี่ เน้นยืนเลยจังหวะนี้ โอเค ต่อไปด่านที่แปดนะครับผม มาครึ่งทางแล้วนะครับผม ต้องมี ลูกเรือในทีมนะครับผม นามิวาโนะแล้วก็คาตากุรินะครับผม อ่าใช่แล้วต้องมี อ่า เดี๋ยวใส่คาตากุริก่อน เอานี่ออก คาตากุริอยู่ไหนเอ่ย อ่า ไป แล้วก็อันภารกิจที่สามเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผมที่ผมไม่ผ่านนะ ผมจะไม่พูดอีกรอบแล้วนะครับผม ผ่านแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะจ๊ะ ไปเลยครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรครับผมด่านที่เก้าเป็นปกตินะครับผม แล้วก็มีภารกิจที่สามเนี่ย ใช้รักษาความโกรธสองครั้งนะครับผมในทีมนะ ก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าจะเอาตัวที่มันใช้ ulti บ่อยๆก็น่าจะเป็นรอนะครับผม รอนิเวลนะไม่ใช่วาโนนะครับผมรอนิเวลนะครับผมช่วยได้เยอะนะ แต่ก็ต้องปั้นสุดนิดนึง ผมก็เลยมันเปลืองของนะครับผมเราเอาได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผมอย่างน้อยก็ได้ของรางวัลอยู่ ต่อไปด่านที่สิบนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมภารกิจที่สามเนี่ยมันเป็นการใช้ทักษะเหมือนเดิมเลยนะครับผม ชนะ stage โดยเหลือสมาชิกสี่คนนะครับผมผมจะเอาตัวละครออกหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับภารกิจที่สองนะมันขึ้นนะ อ่า ที่หมายแล้วเราต้องใส่ใส่ตัวไหนไปดีวะเนี่ยเอาใส่ตัวที่มัน damage น้อยๆแล้วกันเพราะว่ามันจะได้โจมตีแล้วตายนะอ่าโซโล่แล้วกัน ให้มันเหลือสี่ตัวในทีมนะ อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับผมไปภารกิจที่สิบเอ็ดกันต่อเลย ชนะโดยมียาซบนะครับผมแล้วก็เบนบิ๊กแมนอยู่ในทีมนะ ออกเลยครับ ยาซบเนี่ยสายสีเขียวนะถ้าจำไม่ผิดอ่าแล้วก็เบนบิ๊กแมนสายพิเศษนะครับผม ไป เอื้อแพ้นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราต้องเอาตัวละครออกนะครับผม เอารอออกแล้วก็ใส่เป็นนี่แทนนะครับผมโรบินนามินะไม่ใช่โรบินนามิ ที่แพ้ฝั่งตรงข้ามเพราะอะไรครับไม่รู้นะแต่ชนะนะผมก็คือ ไม่จำเป็นต้องชนะหรือแพ้ก็ได้นะผมสำหรับด่านนี้นะ ไป ไปด่านที่สิบสองกันต่อนะครับผมเพราะว่าด่านที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ชนะนะแต่ผมก็ได้รางวัลทั้งหมดนะครับผม ไป ด่านที่สิบสองกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจยาวหน่อยนะขอโทษขออภัยด้วย คลิปนี้เนี่ยนะครับผมไม่มี สาย สายอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาดูกันจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นภาษาเวียดนามนะผม ไม่มีสายหัวใจนะผมแล้วก็สายสีม่วงนะผมสายพิเศษนะในทีมนะครับผมสายหัวใจ แล้วก็สายสีม่วงแล้วก็ออกครับผม สายหมัดเราก็ใส่ได้ปกติ ไป ว้าบักอีกแล้วนะครับผม ข้อออกก่อน เราก็เข้าใหม่ ยังไม่หายครับผม โอเคครับผมภารกิจที่สามเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับผม ได้เหมือนเดิมนะใช่ครับผมใช้ทักษะนะเหมือนเดิมผมก็ไม่ผ่านก็ไม่เอาแล้วกันไปเลยด่านที่สามกันต่อครับผม ด่านที่สิบสามเนี่ยนะครับผมชนะเวทีต้องด้วยสมาชิกสามคนของระบบนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนระบบอะไรวะเนี่ย อืม ระบบ อ๋อ ใช้สายสีฟ้านะครับผมสามตัวนะ สายสีฟ้าสามตัว แล้วก็สายพิเศษสีเหลืองนะครับผมสามตัวนะอย่างละสามนะครับผม ไปครับผมแล้วก็เอาซันจิไปก่อนเลยครับ นี่นี่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่ไปไม่รู้ชนะหรือเปล่าเอาไปก่อน แพ้นะครับผมจบละบักอีกแล้ว ขยันบักจังเลยปะเนี่ย แพ้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นมีพุดดิ้งนะครับผมพุดดิ้งคือแรงมากนะ พุดดิ้งคือแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเอาตัวละครออกก่อน ตัวละครที่ไม่มีประโยชน์แล้วกัน แล้วก็ใส่เป็นนามิแทน เออเราจะผ่านหรือไม่ดีดาบนี้เนี่ย ผ่านยากอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวละครฝั่งนู้นมันมีแต่โหดๆเลยนะ อืมขอพิจารณาก่อนนะ มันอยู่ที่การวางตัวของเราด้วยนะทุกคน โอ้แพ้ครับผมจะผ่านให้ทุกคนดูไหมเนี่ยเออจบละ ยิ่งตัวละครเราโหดแค่ไหนนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งโหดเท่านั้นนะ เออเราจะผ่านไหมนี่ แล้วก็สายนี้ อ่าชนะแล้วนะครับผม โอเคผ่านแล้วด่านที่สิบสามนะ เกือบตาย ด่านที่สิบสามเนี่ยภารกิจสุดท้ายเนี่ยมันคือ มีสมาชิกในแถวนะครับผมสังหารอย่างศัตรูอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคนนะครับผมชนะจนแชมเปี้ยนในหนึ่งแถว ก็หนึ่ง turn น่ะต้องฆ่าฝั่งตรงข้ามให้ตายหนึ่งตัวนะครับผมยังไงก็ไม่ตายหรอกเพราะดูแล้วดูดิทั้งลูฟี่ ไหนจะบูเลตอีกนะครับผมเจอพุดดิ้งเข้าไปหงายเงือบครับเออ ไปภารกิจที่สิบสี่กันเลยดีกว่า ชนะนะครับผมชนะเวทีต้องมียามาโตะนะครับผม อยู่ในทีมนะ แล้วก็อุตะนะครับผมอ่ายามาโตะแล้วก็อุตะแล้วก็เอาพวกนี้ออกได้เลยนะ ก็ใส่พวกนี้แทน ยามาโตะแล้วก็อุตะนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็นนี่แล้วกัน โอเคครับไปด่านที่สิบห้ากันต่อเลยนะครับผมภารกิจสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับทักษะนะครับผมไม่ผ่านดี ก็เป็นการชนะโดยไม่เสียลูกทีมนะครับผม เสียน้อยกว่าสามตัวนะเออ น่าจะเอาตัวที่มันแข็งๆเลยนะมาเล่นนะ เออเราเสียเลยเนี่ย ขอออกก่อนแล้วกัน นี่เอาแจ็คมาเลย คิงควีนไคโดนะครับผมยืนนานๆแน่นอนบอกเลยแข็งโป๊ก มีแต่สายสะท้อนล้วนๆเลย นี่ฉันแพ้หรือนี่ ไม่มี damage นั่นแหละครับเอาง่ายๆ นี่แล้วกัน เอื้อแพ้ ไม่นะ เขาจัดทีมดีๆอ่ะ ปั๊บแล้วก็ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ มีฮิวด้วย โอเคได้มาสองดาวแล้วไปกันต่อ ภารกิจที่สิบหกเนี่ย ชนะโดยไม่มีนะครับผมไม่มีสมาชิกอีกแล้ว ไม่มีสมาชิกนะครับผมสาย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสายหมัดนะครับผมแล้วก็สายพิเศษสีเหลืองนะ ไม่ใช่ ใช่แล้วสายพิเศษ สีเหลืองนั่นเอง ไม่มีสายหมัดแล้วก็ไม่มีสายสีเหลืองนะผมก็เอาออกเลย เอาเอาออก แล้วก็ใส่เป็นสายสีเขียว สีฟ้าแทนนะครับผม เอื้อไอแพ้ ผ่านไปเนี่ยเออมีแต่ตัวโหดเลย เอานี่แล้วกันคิดว่าโนก็เล่นได้อืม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  นี่ เซตมั่วครับผม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับผม ว่าผมจะเอาตัวไหนดีไม่มีสายหมัด แล้วก็สายพิเศษนะ สายพอร์ตเล่นได้ แล้วก็ใส่เป็นนี่ นี่นะครับผมบาร์กี้ก็เล่นได้อ่า รออีกหนึ่งตัว ลองดูครับผม อ่าชนะนะ นี่ได้สามดาวด้วยไม่อยากจะโมไปด่านที่สิบเจ็ดกันเลยครับผมโมเยอะแล้ว ด่านที่สิบเจ็ดนะครับผมต้องมีนะพลมีฮอกแล้วก็คอกก็ได้นะครับผมในทีมนะ ใช้ตัวไหนก็ได้ครับผมแต่ต้องมีสองตัวนี้อยู่ในทีมนะ นายพลมีฮอกนะผมมีฮอกผมก็สี่ดาวอยู่แต่คอกก็ได้นี่สิ อ่ะแล้วใส่อีกตัว อือหือชนะด้วยนะครับผมได้มาสองดาวก็ยังดีวะไปด่านที่สิบแปดกันต่อเลยจ้า ด่านที่สิบแปดนั่นคือภารกิจที่สองเนี่ยคือให้กันนะครับผมไม่มีผู้บัญชาการนะครับผมหรือนักดาบในทีมเลยนะครับผม ผู้บัญชาการเนี่ย มันดูตรงนี้นะครับผมว่าเป็นผู้บัญชาการหรือนักดาบหรืออะไรนะ ดูที่ตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยอย่างเช่นลูฟี่เนี่ยนี่ผู้บัญชาการแน่นอนครับรูปธงนะ นี่รูปดาบนะครับผม ผู้บัญชาการเนี่ยจะเป็นรูปหัวกะโหลกสิเออนี่ ก็สายนี้ใช้ได้อ่าไปลุยกันต่อ นานหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ปั๊บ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  โรบินเล่นได้ครับผม แล้วก็ซันจิ รอนี่ดาบนะครับเล่นไม่ได้ ไลโซ อุตะนี่ไม่แน่ใจนะ ควีน ก็คือเอาลองดูก่อนนะครับผม ไม่ผ่าน อืมเป็นราคาเลยจ้ะ จินเบนะน่าจะไม่ใช่หนึ่งตัวละอ่า ปั๊บเข้าไป แล้วก็นามิน่าจะไม่ใช่นะครับ อุตะนี่กระบองนะน่าจะดาบแหละมันน่าจะนับเป็นดาบนะครับผม แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ดาบนะ แล้วก็อิชาจิ ผมไม่แน่ใจว่า คิดว่าโนมันนับเป็นอะไรนะยังไม่ได้ดูด้วย โอ้แพ้ครับผมบูผ่านไปเรื่อย เอาชนะไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเอาชนะไปก่อนก็เซตนี้เลยครับ อ่า เอาชนะไปก่อนหนึ่งดาวนะผมแล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ด่านที่สิบเก้าเนี่ยนะครับผม ชนะ มีในโฟนสิบสองดาวในทีมนะครับผม แล้วก็ชนะโดยเวทีโดยไม่มีสายสีฟ้าแล้วก็สายพิเศษสีม่วงนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมเอาแค่ชนะก็พอ โอ้ได้มาสองดาวด้วย เนี่ย มาถึงด่านสุดท้ายนะครับผมก็ดูเลยนะครับผม พุดดิ้งสามตัวครับใครจะเอาลงนะบอกไว้ก่อน แค่มันเบิกเนตรมาก็ตายแล้วนะครับผมเออ แค่เปิดเนตรมาผมก็เดี้ยงแล้วนะครับผมสำหรับ พุดดิ้งนะ อ่า อย่างน้อยก็เอาสายสะท้อนไปสักหนึ่งตัวแล้วกัน ลองดูนะเพราะยังไงก็ไม่น่าผ่าน เออ ก็มาได้แค่นี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรม ล่าขุมทรัพย์ใต้ทะเลลึกก็ผมพูดแปลให้แล้วนะ แล้วก็อธิบายด่านต่างๆ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอดีของผมเองนะก็ ต้องอัพโหดกว่านี้นิดนึงนะผมถึงจะสู้พวกนี้ได้นะ ก็มีบางคนเขาเล่นได้ตันก็โชคดีไปครับผม ยิ่งขึ้นสูงๆคุณจะรู้เองนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ ดาวนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยก็ได้ดาวนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ฝากไปดูเพจผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนด้วยครับผม